เครื่องออกกำลังกาย Smith Machine รุ่น Atlantis จาก Power Reform ผู้นำนวัตกรรมด้านเครื่องออกกำลังกาย มาตรฐานส่งออก USA เครื่องเดียวเหมือนยกยิมมาไว้ที่บ้าน ออกกำลังกายได้ทั้งตัว หนึ่งใน Smith Machine จาก Power Reform ที่รวมเอา Smith Machine Lat Pull Down Row Machine Pectoral Fly Machine Weight Bench ทั้งหมดนี้ไว้ในเครื่องเดียว ไม่ว่าต้องการจะเล่น Weight Training หรือเล่น Machine Weight หรือต้องการโฟกัสกล้ามเนื้อในส่วนไหน Atlantis ก็รองรับทุกอย่างที่ต้องการ วัสดุที่ใช้ผลิต Atlantis เป็นของคุณภาพสูง แข็งแรง โครงสร้างเหล็กหนา เคลือบสีกันสนิม Power Coating ระบบบาร์เบล Linear Brush ปลอดภัยแม้ยกหนัก บาร์เบลรับน้ำหนักได้มากถึง 120 กิโลกรัม ใช้ได้กับแผ่นน้ำหนักทั้งมาตรฐาน 1 นิ้ว และแผ่นโอลิมปิก 2 นิ้ว เพิ่มน้ำหนักได้ตามต้องการ ระบบ Double Safety ปลอดภัยแม้เล่นหนัก ด้วย Safety 2 ชั้น จึงมั่นใจสามารถยกน้ำหนักเองได้ แม้ไม่มีเทรนเนอร์หรือผู้ช่วย Lat Pull Down สำหรับฝึกกล้ามเนื้อหลัง และใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ รอกและสายเคเบิลรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม Row Station สามารถฝึกกล้ามเนื้อได้หลากหลาย ร่วมกันกับอุปกรณ์ที่เพิ่มให้ในชุด Pectoral Fly Machine สำหรับเล่นอกโดยเฉพาะ ปรับความเข้มข้นได้ตามต้องการ ตามน้ำหนักของแผ่นน้ำหนักที่ใส่เข้าไป โดย Atlantis ยังมีเก้าอี้ยกน้ำหนักที่แข็งแรง และรองรับการออกกำลังกายที่หลากหลาย มาให้ในชุดอีกด้วย เก้าอี้ยกน้ำหนัก Atlantis ผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง ทำสี Power Coating กันสนิม รับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัม รองรับการเล่นอกบน อกกลาง อกล่าง ปรับเบาะหลังได้ 4 ระดับ ตั้งแต่-20 ถึง 85 องศา สามารถใช้เล่น bench press กับ Smith Machine ในชุดได้เป็นอย่างดี มีเบาะเล่นหน้าแขน Bicep Curl มีที่เล่นขา สามารถเล่นท่า Leg Extension และ Leg Curl ได้ โดยปรับน้ำหนักด้วยแผ่นน้ำหนัก รองรับทั้งแผ่นมาตรฐาน 1 นิ้ว และแผ่นโอลิมปิก 2 นิ้ว และยังให้อุปกรณ์เสริมมากถึง 5 รายการ ดังนี้ Cable Grip Lat Bar Short Bar Ankle Cuff Extension Chain และนี่คือตัวอย่างท่าเล่นเพื่อบริหาร อก หลัง ไหล่ แขน ท้อง ขา ของ Atlantis จำนวนหนึ่งเท่านั้น และนี่คือ Atlantis เครื่องออกกำลังกาย Smith Machine ที่แข็งแกร่ง ปลอดภัย ใช้งานหนักได้อย่างต่อเนื่อง ที่มาพร้อมกับเก้าอี้ยกน้ำหนักในตัว เพื่อการบริหารแบบ weight training ที่บ้าน แล้วมาฟิตไปด้วยกันนะครับ
Power Reform, innovative fitness equipment.